สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ วันศุกร์กับการฝึกโยคะแบบเบสิกด้วยกันนะคะ ก่อนไปฝึกนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยติดตามกุ๊กนะคะ ฝากกดติดตามให้กุ๊กด้วยนะคะ มาค่ะพร้อมแล้วนะคะ ให้เรานั่งในท่าสุขาอาสนะค่ะ ปรับลมหายใจให้ลึกออกให้ยาว แล้วยกแขนขึ้นค่ะ ด้านบน และคลายลดลง ยกแขนขึ้นให้เราหายใจเข้าค่ะ ยืดหลังขึ้นไป และหายใจออกผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ลดลง ในขณะที่เราขยับแขนขึ้นลงนะคะ ให้เรายืดกระดูกสันหลัง หายใจเข้าค่ะ ส่งแขนขึ้น แล้วก็ให้เราประสานมือค่ะ หันหน้ามือหันออกแล้วยืดแขนให้ตรงมากที่สุด จากนั้นแหงนหน้าขึ้นมองปลายนิ้วมือเพื่อยืดต้นคอด้านหน้า ค้างไว้ประมาณ สี่ถึงแปด ลมหายใจนะคะ และค่อยๆคลายลดลงมาค่ะ จากนั้นโน้มตัวมาด้านหน้าค่ะ คลายมือวางที่พื้นได้เลย หายใจออกยืดกล้ามเนื้อหลัง ส่งลำตัวไปด้านหน้าค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราต้องการเอื้อมหยิบอะไรสักอย่างที่อยู่ไกลมากๆนะคะ เวลาเราเอื้อมแต่แขนมันก็จะไม่ถึง ให้เราพยายามยืดหลังช่วยค่ะ และยกตัวกลับขึ้นมา และลดมือข้างขวาลง เอนตัวช้าๆทางฝั่งด้านขวา ยืดสีข้างด้านข้าง และยกตัวขึ้นหายใจเข้า หายใจออก ใครที่กล้ามเนื้อตึงมากๆนะคะ ข้อศอกยังไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรค่ะ เวลาที่เราวอร์มหลายๆรอบค่ะ กล้ามเนื้อจะเกิดการเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาขึ้น กล้ามเนื้อจะค่อยๆยืดมากขึ้น ดังนั้นเราลองค่อยๆกดข้อศอกลงให้ต่ำกว่าเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก ทีนี้ให้เราค้างไว้ค่ะ ค่อยๆทิ้งข้อศอกลงต่ำ กดสะโพกด้านซ้ายนะคะ ไม่ให้ก้นลอย และคลายสลับข้าง ให้เราเหยียดแขนข้างขวาให้ใกล้ศีรษะมากที่สุดเลย ผ่อนคลายปลายนิ้ว ผ่อนคลายลมหายใจ และส่งตัวกลับมาค่ะ ลดมือทั้งสองข้างลง เราจะยืดหัวไหล่บริเวณด้านหน้านะคะ ให้เอามือประสานกันแบบนี้ ถ้าใครมือเกี่ยวกันไม่ได้จับกันไม่ถึงให้ใช้ผ้าขนหนูได้เลยค่ะ จากนั้นหายใจลึกออกยาวให้เราโน้มตัวก้มลงมาด้านหน้า ใครที่ศีรษะไม่ถึงพื้นนะคะ อาจจะใช้หมอนมารองไว้ตรงหน้าผากก็ได้ แล้วผลักแขนขึ้นโดยที่สะโพกไม่ลอยจากพื้น และยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ และค่อยๆคลาย ต่อไปเป็นท่ายืดหัวไหล่บริเวณโซนด้านบนนะคะ ให้เอามือข้างขวาค่ะ ซ้อนแขนข้างซ้ายไว้แบบนี้ ถ้าหมุนข้อมือได้ให้หมุน ถ้าหมุนไม่ได้ซ้อนแค่ข้อศอก หรือถ้าซ้อนข้อศอกไม่ได้ให้ใช้มือจับข้อศอกแทนได้นะคะ หายใจลึก หายใจออกให้เรากดศอกเข้าหาลำตัว ดูจากด้านข้าง ให้เราโค้งบริเวณช่วงหลังส่วนบนหรือว่าสะบักลงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าท่านี้นอกจากจะได้ยืดหัวไหล่แล้วนะคะ ก็ยังจะได้ยืดบริเวณช่วงสะบักด้วยค่ะ และคลาย ค่อยๆ งอข้อศอกเหมือนเดิม ยกศอกขึ้นมาให้เสมอกับหัวไหล่ จากนั้นดึงข้อศอกไปทางด้านซ้าย แล้วให้เราหันหน้าไปทางด้านขวา ท่านี้ก็จะยืดหัวไหล่นะคะ แต่จะเป็นบริเวณส่วนด้านหลัง พยายามให้ตัวของเราตรง ไม่หมุนไปตามมือที่เราดึง และคลาย ค่อยๆคลายมือค่ะ แล้วก็หมุนหัวไหล่นะคะ มาด้านหน้า และก็ด้านหลังนะคะ จากนั้นสลับข้างค่ะ ใช้ข้อศอกข้างซ้ายไว้ด้านบนนะคะ จะไขว้ข้อมือหรือไม่ไขว้ก็ได้ หายใจเข้าลึก ออกยาวค่ะ กดข้อศอกลง โค้งหลังช่วงบนเล็กน้อย ดึงข้อศอกเข้าหาลำตัว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหัวไหล่ จากนั้นขยับกลับมาค่ะ ข้อศอกอยู่พอดีกับหัวไหล่เลย ดึงข้อศอกไปทางฝั่งด้านขวาและหันหน้าไปทางฝั่งด้านซ้ายช้าๆ ในขณะที่มือออกแรงดึงนะคะ เราก็พยายามดึงลำตัวฝั่งด้านซ้ายกลับมาให้ตรงเหมือนเดิม กดหัวไหล่ฝั่งข้างซ้ายลง และคลายค่ะ หมุนตัวกลับมาค่ะ ขยับหัวไหล่ได้ค่ะ มาดูท่าต่อไปนะคะ ให้เรานั่งเหยียดขาตรงทั้งสองข้างเลย กระดกปลายเท้าเล็กน้อยค่ะ ให้ดันปลายเท้าไปด้านหน้า หายใจเข้า และกระดกปลายเท้า หายใจออก เป็นการวอร์มข้อเท้า ในช่วงที่เราทำท่านี้นะคะ คลายข้อเท้าอยู่ให้เราพยายามนั่งหรือยืดหลังให้ตรง ถ้ารู้สึกตึงใต้เข่าให้งอเข่าเล็กน้อยได้ค่ะ และใช้มือช่วยประคองให้หลังของเราตรงมากที่สุด หายใจเข้าค่ะ กดปลายเท้า หายใจออกกระดกเท้าขึ้นมาเพื่อยืดน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวายค่ะ กดปลายเท้าลง จากนั้นให้เราหมุนข้อเท้านะคะ สี่รอบนะคะ หมุนไปทางขวา ช้าๆ เป็นวงกลม ค่ะ พอหมุนครบสี่รอบแล้วให้เราหมุนไปฝั่งด้านซ้ายอีกสี่รอบค่ะ ช้าๆ จากนั้นให้เรากระดกปลายเท้าไว้นะคะ ส่งแขนขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออกให้ยืดหลังยืดลำตัวไปค่ะ แล้วก้มศีรษะลงต่ำ มือเราอาจจะวางที่พื้นนะคะ หรือวางตรงหน้าแข้งต้นขาได้หมดเลย ถ้ากล้ามเนื้อตึง ใครไหวค่ะ พยายามยืดกล้ามเนื้อหลัง ส่งลำตัวไป และลองค่อยๆเดินมือไปด้านหน้า ใครไม่ได้รู้สึกตึงแล้วก็ค้างไว้เท่านี้นะคะ หรือใครไปต่อได้ให้ลองเอามือจับปลายเท้า ถ้าจับถึง หรือถ้าจับไม่ถึงใช้ผ้าขนหนูที่เราเตรียมไว้ค่ะ เกี่ยวปลายเท้าแล้วก็ดึงปลายเท้าเข้ามา ก็จะช่วยให้เรายืดกล้ามเนื้อได้ มากขึ้น ปล่อยมือลงวางด้านหลังค่ะ อันนี้คือท่า Table Top นะคะ ออปชั่น ไม่ไหวไม่ต้องยกก้น เอาแค่ยืดอกพอ แต่ถ้าไหวให้ยกสะโพกขึ้นมาแบบนี้ ออปชั่นสองคือถ้าเหยียดขาตรงไม่ได้ให้ใช้การงอเข่าช่วยนะคะ ขาไหนก็ได้ค่ะ ผลักสะโพกขึ้นไปยืดอกแหงนหน้าขึ้น บิดสะบักเล็กน้อย และคลายลดลงช้าๆ ต่อไปให้เราเปลี่ยนท่าเป็นตั้งเข่าในท่าแมวนะคะ วางมืออยู่ใต้หัวไหล่แบมือเล็กน้อย วางเข่าใต้สะโพก จิกเท้า หายใจเข้าออกให้ยกหัวเข่าขึ้นเพื่อทำ downward facing dog ค่ะ ค่อยๆกดส้นเท้าลงช้าๆ และกดช่วงสะบัก กระจายน้ำหนักลงที่ฝ่ามือให้ทั่ว โดยที่ไม่ลงแต่ข้อมือ จากนั้นค่ะ หายใจเข้าให้เรายกขาข้างขวาขึ้นด้านบน เป็น three leg downward นะคะ จากนั้นส่งขาขวามาด้านหน้า ถ้ามาไม่ถึงมือ เดินมาเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะถึง วางเข่าด้านหลังลงนะคะ มองกุ๊กเหมือนเป็นกระจกสองหน้าเลยนะคะ จากนั้นให้เรากดสะโพกแบบนี้ ส่งแขนทั้งสองข้างขึ้นไปค่ะ เวลาเรางอเข่าด้านหน้านะคะ หัวเข่าจะต้องไม่เลยข้อเท้า ยืดอก ยืดท้อง ไม่แอ่นหลังจนเกินไป และคลายลดมือลงมา วางที่พื้น จากนั้นกระดกเท้าค่ะ แล้วกดฝ่าเท้าด้านหลังนะคะ ให้ส้นเท้าเนี่ยชิดพื้นเลยโดยการเบี่ยงเท้าเล็กน้อยค่ะ พีระมิด ยืดขา และคว่ำสะโพกลง คว่ำสะโพกหมายความว่าให้เราคว่ำลำตัวทั้งหมดลงนะคะ แบบนี้ มืออาจจะอยู่ตรงหน้าแข้ง หรือมือจะใช้บล็อกมาช่วยก็ได้นะคะ ในการพยุงตัวไม่ให้เราล้ม หรือใครสามารถยืดกล้ามเนื้อได้ดี เราเอามือแตะวางที่พื้นได้เลย พยายามหย่อนเข่าด้านหน้าเพียงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้น้ำหนักไปคาที่ข้อหัวเข่าเวลาที่เรายืดสุด หายใจเข้าค่ะ กลับมางอเข่าด้านหน้านะคะ ส่งแขนทั้งสองข้างขึ้นเป็น Warrior One นักรบที่หนึ่ง จากนั้นให้หมุนตัวไปทางหัวเข่าข้างขวา ทวิสบิดตัวค่ะ ใช้ศอกซ้ายค้ำเข่า หรือค้ำไม่ได้ใช้วิธีการกอดแบบนี้นะคะ อ่า ลองดูนะ ท่านี้อาจจะยากแล้วก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ ลองค่อยๆทำ พนมมือกลางอก บิดตัว ส้นเท้าด้านหลังชิดติดพื้นไว้ และคลายค่ะ ปล่อยมือพร้อมยืดกล้ามเนื้อขาอีกรอบนึงนะคะ ก้มศีรษะลง ตรงนี้ถ้าเกิดใครมือไม่ถึงพื้นนะคะ ระวังล้มนิดนึงนะ ใช้บล็อกช่วยได้เลยนะคะ บล็อกอยู่ที่มือข้างซ้าย ยกแขนข้างขวาขึ้นไป บิดตัวค่ะ พยายามเปิดหัวไหล่ด้านขวา ช้าๆ ยืดหลังให้ตรง สายตามองปลายนิ้วที่อยู่ด้านบน และคลาย ลดมือลง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หมุนมาด้านหน้านะคะ แบบนี้ค่ะ เวลาเราหมุนแล้วนะคะ ขยับปลายเท้าเก็บเข้ามาด้านในนิดนึงค่ะ แล้วยืดขา ก้มศีรษะ เป็น wide leg forward fold นะคะ ใครมือไม่ถึงพื้น เอามือจับข้อเท้าก็ได้ หรือมือวางที่บล็อกนะคะ เอาบล็อกมาช่วยในการพยุงตัว ใครไหวลดมือลงต่ำเลยค่ะ แล้วก็ขยับมือเข้ามาใกล้ ใต้สะโพกมากที่สุดแบบนี้นะคะจากนั้นค่อยๆคลายค่ะ งอเข่า เปิดปลายเท้าข้างซ้ายออกนะคะ เราจะหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งนะ พอหมุนแล้วนะคะ เปิดส้นเท้าด้านหลังวางมือ แล้วก็ดึงขาซ้ายเนี่ยยกขึ้นเป็น three leg downward facing dog นะคะ เพื่อเปลี่ยนข้าง หายใจออกยาวๆค่ะ เราจะเอาขาข้างซ้ายข้างเดิมเนี่ยค่ะ ก้าวมาด้านหน้า ก้าวไม่ถึงก็ขยับมาเรื่อยๆค่ะ วางเข่าด้านขวา ยกลำตัวกดสะโพก กดแบบนี้นะคะ ตึงๆที่ต้นขาข้างขวา หายใจเข้าส่งแขนสองข้างขึ้นไป หายใจออกเก็บแขนเข้าหาศีรษะของเราค่ะ แล้วก็ยืดหน้าท้อง ยืดอก แขนตึง และลดแขนลงค่ะ วาง พีระมิดนะคะ ยกหัวเข่ากดส้นเท้าด้านหลัง ตรงนี้ถ้าเกิดขารู้สึกว่ามันกว้างไปหรือแคบไปให้เราขยับเข้าออกได้เลยนะคะ เอาที่เรารู้สึกว่าเราสามารถยืดแล้วก็ยืนหรือทรงตัวได้ง่ายมากที่สุด ค่อยๆก้มศีรษะลง ใช้บล็อกได้นะคะ บล็อกจะช่วยให้เราทรงตัวแล้วก็ทำหรือยืดได้ดีมากขึ้น ยกตัวขึ้นมาค่ะ เป็น Warrior One นะคะ ให้งอเข่าด้านหน้า พนมมือ แล้วบิดตัวใช้ศอกข้างขวาค้ำหัวเข่าข้างซ้าย ช้าๆ ออกแรงบิด ทวิสต์ให้มากขึ้น บิดไม่ไหว ทรงตัวไม่ได้ ใช้วิธีการกอดเข่านะคะ หรือใช้มือขวาวางพื้นก็ได้และคลาย กลับมายืดขาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกแขนฝั่งข้างซ้ายขึ้น ใครไม่ไหวบล็อกจะอยู่ที่มือข้างขวานะคะ ใช้บล็อกได้เลย และลองยืดขาด้านหน้าให้ตรงมากที่สุด หมุนหรือบิดตัวค่ะ เปิดแขนฝั่งซ้ายและคลายหายใจ หมุนตัวกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมุนปลายเท้า ขยับปลายเท้าทั้งสองข้างเปิดออกค่ะ แล้วเก็บขาเข้ามา อยู่รอบนอกสะโพก ขาจะแคบกว่าเมื่อกี้นะคะ ทำฮินดี้สควอต ข้อศอกจะอยู่ด้านในของหัวเข่า พอเวลาดันปุ๊บ เข่าจะพอดีข้อเท้านะคะ ก้นจะไม่ต่ำกว่าเข่าลดมือลงค่ะ ค่อยๆนั่ง เราจะทำท่า frog pose นะคะ เป็นการยืดต้นขาด้านใน ให้เราเปิดหัวเข่าให้กว้าง จะรู้สึกตึงขาด้านใน แล้วก็งอเข่า เก้าสิบ องศา เปิดปลายเท้าออกด้านข้างแบบนี้ค่ะ วางข้อศอก ค่อยๆขยับสะโพกของเราค่ะ ดันไปด้านหลังเล็กน้อย ให้กล้ามเนื้อตึงมากขึ้น แล้วก็ดันไปข้างหน้านะคะ ในขณะที่เราขยับหรือโยกไปหน้าหลัง ให้เราปรับหลังของเราให้ตรง ไหล่ไม่ห่อ ค่ะ ลองขยับดูนะคะ ขยับไปข้างหน้า ขยับถอยกลับมาข้างหลัง เพื่อให้กล้ามเนื้อตึงมากขึ้นและคลายค่ะ วางมือลงที่พื้น ผลักขึ้นมา ออกแรงนิดนึง เก็บปลายเท้าเข้ามา แล้วเก็บหัวเข่าเข้ามา พักอยู่ในท่าชายโพสนะคะ กดสะโพกลง และยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ผ่อนคลาย ต่อไปนะคะ เราจะให้นอนคว่ำลงไปเลยค่ะ เพื่อยืดกล้ามเนื้อท้องแล้วก็หลังประสานมือค่ะ ทั้งสองข้างเลย วางไว้ใต้หน้าผาก ขยับขาให้กว้างเล็กน้อย หายใจเข้า หายใจออกให้ผลักหรือยืดแขนทั้งสองข้าง ถ้ารู้สึกว่าข้อมือของเรางอเยอะเกินไป เราสามารถขยับปลายนิ้วมือออกมาจากกันได้นะคะ แล้วดันปลายนิ้วไปทางด้านหน้า ยืดแขนแล้วก็ยืดช่วงคอนิดนึง แหงนหน้าเล็กน้อยและลดลง ตำแหน่งเมื่อกี้ถ้ารู้สึกว่าตึงแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ให้อยู่ที่เดิม ถ้าใครไหวค่ะ ขยับมือมาใต้คาง แล้วผลักขึ้นมาเหมือนเดิมเลย ตำแหน่งนี้ก็จะตึงมากขึ้น เรายืดนะคะ เหมือนเป็นการค่อยๆยืดมันไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ร่างกายก็จะไม่บาดเจ็บและคลาย จากนั้นเอามือวางข้างลำตัวเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆดันขึ้นมาค่ะ งอข้อศอกแบบนี้ หรือถ้าไหวเหยียดแขนสุดเลย คนที่เหยียดแขนสุดออกแรงนิดนึง ยกต้นขาให้ลอยจากพื้นเพียงเล็กน้อยเพื่อเซฟหลัง หายใจออกงอเข่าโค้งหลังค่ะ เดินมือมาอยู่ใต้หัวไหล่แล้วโก่งสะบักนะคะ กดค้างให้ใกล้กับช่วงอกเพื่อคลายกล้ามเนื้อหลังที่เมื่อกี้เรายืด และให้พักอยู่ในท่าชายโพสนะคะ เก็บปลายเท้าเข้ามาเปิดเข่าเล็กน้อย กดศีรษะลง ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ และคลายมือทั้งสองข้างลดลง ต่อไปค่ะ ให้เราลดลงนอนที่แมทได้เลยค่ะ คนที่เอนตัวลงนอนนะคะ ไม่ไหวก็ตะแคงข้างแล้วก็ลดตัวลงนอนได้เลยนะคะ จากนั้นขยับลำตัวค่ะ แล้วก็กดหลังให้ใกล้แมท ยกนะคะ ขาข้างขวา อย่าลืมนะคะ มองกุ๊กเหมือนเป็นกระจกสองหน้าเลยนะคะ ขาข้างขวาซ้อนขาข้างซ้าย ให้ข้อเท้าอยู่ตรงช่วงต้นขาเหนือหัวเข่า แล้วยกขาซ้ายขึ้นมาก่อนค่ะท่านี้ก็จะช่วยยืดบริเวณสะโพก แล้วก็สลักเพชรด้วย คลายกล้ามเนื้อหลัง ลองค่อยๆออกแรงดึงเข้ามาหาตัวมากที่สุดเลย โดยที่หลังส่วนล่างต้องไม่ลอยขึ้นด้วยนะคะ และคลายลดลง จากนั้นให้เอาขาข้างเดิมค่ะ ไขว้ ไขว้เข่า หรือถ้าไหวลองไขว้ปลายเท้า ถ้าไขว้ปลายเท้าไม่ได้เอาไขว้แค่เข่าค่ะ กางแขน แล้วกดหัวเข่าลงมาฝั่งด้านหน้าหรือฝั่งด้านซ้ายนะคะ ใช้มือข้างซ้ายช่วยกดขาไว้ได้ค่ะ แล้วให้เราหมุนตัวหรือหันหน้าไปทางฝั่งด้านขวา เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยบิดมากขึ้น อย่าให้สะบักด้านขวาลอยนะคะ พยายามกดช่วงสะบักวางพื้น และคลายค่ะ กลับมาเปลี่ยนข้างนะคะ ขาข้างซ้ายค่ะ ไขว้ที่ต้นขาขวาค่ะ จากนั้นกระดกปลายเท้าฝั่งข้างซ้ายเล็กน้อยเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยตึงมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ตัวอ่อนอยู่แล้วอยากจะยืดให้เยอะนะคะ ค่ะ จากนั้นดึงเข่าข้างขวาเข้ามาหาตัวเลย ขยับหลังส่วนล่างติดพื้นไว้นะคะ แล้วก็ออกแรงดึงเข่าเข้ามาให้ใกล้ตัว และคลายค่ะ ลดลง ใช้ขาข้างซ้ายค่ะ ไขว้ขาข้างขวานะคะ กางแขนออก หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ กดเข่าลงทางฝั่งด้านขวา และหันหน้ามาทางฝั่งด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้จะเห็นบริเวณสะบักฝั่งซ้ายกุ๊กชัดๆนะคะ ก็คือสะบักฝั่งซ้ายจะไม่ลอยขึ้นมาจากพื้นนะคะ ให้เราออกแรงกดหัวเข่าให้มากที่สุด และคลายค่ะ หมุนตัวกลับมา ขยับเท้านะคะ คลายเท้าดึงเข่าเข้ามาหาตัวค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกยกศีรษะขึ้นมาใกล้หัวเข่า และคลายค่ะ จบแล้วนะคะ กับการฝึกโยคะ ยี่สิบ นาทีนะคะ สุดท้ายอย่าลืมพักศพประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเป็นการคูลดาวน์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปกุ๊กนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ กุ๊กเปิดคลาสสอนออนไลน์แบบสดส่วนตัวนะคะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ทักมาถามกูได้หรือที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ มาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ